ขอโอกาสครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับ ถ้าในบางครั้งเรารู้สึกว่าคิดอะไรไม่ออก มีจิตที่ฟุ้งซ่าน
อืม
เรา จะใช้หลักการ ทางพุทธวจนะ หลักการใดเพื่อจะมาแก้ปัญหาในตอนนั้นนะฮะ
ทำสมาธิอยู่กับลมหายใจ เนี่ย ง่ายๆมันคิดอะไรไม่ออกเนี่ยปัญญามันทึบมันตื้อเนี่ยพุทธเจ้าบอกเป็นเพราะนิวรณ์ห้า เมื่อเช้าก็อุปมาไปแล้วว่านิวรณ์ห้าตัวไหนพระองค์อุปมาเหมือนอะไรบ้าง กามราคะเปรียบเหมือนน้ำมันมีสีเหลืองสีเขียวสีแดงปนอยู่ในนั้นไม่เห็นเงา พยาบาทนี่เหมือน น้ำมันเดือด นะมันก็กระเพื่อมนะ อ่าเนี่ย จะมีอุปมาหมด ถีนมิทธะนี่เหมือนจอกแหนมันคลุมน้ำอยู่มองไม่เห็นเงาอีกเหมือนกัน นะอ่า อุทธัจจะนี่เหมือนลมพัดน้ำปลิวไปเป็นละลอกขึ้น นะกระเพื่อมตลอดไม่เห็นเงาน้ำไม่นิ่ง นะอ่า ส่วนวิจิกิจฉาเหมือนน้ำที่มี มีความขุ่นมีโคลนตมและอยู่ในที่มืดอีกต่างหาก มองไม่เห็นเงาตนเอง นะ นี่เป็นเหตุให้ ให้ปัญญามันทึบ ดังนั้นวิธีทำให้ปัญญากว้างปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญาไพบูลย์ ปัญญาเจริญงอกงามปัญญามีหลายประเภทมาก ให้ปัญญามันเกิดขึ้นมาคือต้องละนิวรณ์ห้าให้ได้ ให้น้ำมันใส นะแล้วก็นิ่ง วิธีละนิวรณ์ห้าก็อยู่กับลมหายใจเข้าออก กลับมาสังวรสำรวมอินทรีย์ ตั้งจิตไว้ในกายกายคตาสติ ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิต เอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก คือกายของเรา จะเป็นอริยบทใหญ่ๆยืนเดินนั่งนอนก็ได้นั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน หรือการรู้ลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกอยู่นี้ ไหลเข้าสั้นบ้างออกสั้นบ้างเข้ายาวบ้างออกยาวบ้าง ก็รู้มันตลอด เดี๋ยวปัญญามาเอง นะ ทำอย่างนี้วิธีแก้